เปิดเทอมทีไรแม่ลุ้นทุกทีค่ะ แต่ว่าตอนนี้ไม่เครียดแล้วค่ะ เปิดเทอมทีค่าใช้จ่ายเข้ามาทุกวันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นค่าเทอม ค่าหนังสือ ค่าเรียนพิเศษ หรือว่าอุปกรณ์ต่างๆของลูกค่ะ แต่ก่อนต้องจ่ายทีละส่วนหลายอย่างมาก เดี๋ยวนี้จ่ายบน KrungsriApp ได้เลยค่ะ
แค่KrungsriApp แอปเดียวเลยเหรอคะคุณแม่
ใช่ค่ะ สะดวกมากโอนเติมจ่ายได้หมด เดี๋ยวนี้แทบไม่ต้องพกเงินสดเลยค่ะ จะโอนให้ลูกหรือว่าจะโอนเข้าบัญชีโรงเรียนก็ทำได้เลยทันที บันทึกชัดแล้วก็เป็นระเบียบทำให้เห็นภาพรวมรายจ่ายได้ง่ายขึ้นด้วยค่ะ สามารถจัดการค่าใช้จ่ายของแม่ได้ง่ายขึ้นมากเลยค่ะ
แล้วคุณแม่มีวิธีวางงบให้รอดจนเปิดเทอมแบบนี้ไหมคะ
ทริคแม่ง่ายมาก ๆ ค่ะ ก็ตั้งงบไว้แล้วก็ใช้KrungsriAppช่วยดูแลเรื่องรายจ่ายค่ะ เขามีสรุปให้เลยว่าเราใช้ไปกับอะไรบ้าง พอรู้รายการชัดเจนก็ช่วยให้เราแบ่งเงินได้ลงตัวกว่าเดิมค่ะ
โอ้ดีมากเลยค่ะ แม่ยุคนี้ต้องแบบนี้แหละ
ใช่ค่ะ ชีวิตแม่ยุ่งพอแล้ว เรื่องเงินให้แอปช่วยจัดการดีกว่า แต่ถ้าวันไหนมีค่าใช้จ่ายกระทันหันอย่างค่าเทอมลูกหรือว่าซ่อมรถแม่ก็ไม่กังวลเลยนะคะ เพราะว่ามีKrungsriiFin กู้เองผ่านแอปได้เลย ถ้าส่งเอกสารครบถ้วนเข้าระบบวันเดียวก็รู้ผลแล้ว แถมดอกเบี้ยต่ำวงเงินสูงแม่สบายใจมากๆค่ะ
โอ้ทั้งโอนจ่ายออมกู้ได้หมดในแอปเดียวครบเลยเนาะคุณแม่
ถูกต้องค่ะ KrungsriAppช่วยให้ชีวิตแม่ง่ายขึ้นทุกเรื่องเลยค่ะ